ฮุนมาเน็ตปฏิเสธเสียงแข็งกัมพูชาไม่ใช่นครหลวงแห่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่2วันจับได้ตั้ง20ที่แถมหลังจากนายกประกาศแค่5นาทีก็จับได้แล้ว1แห่ง ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชานะครับได้ออกมาประกาศว่ากัมพูชาคือผู้บริสุทธิ์และต้องการจะเดินหน้าปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังโดยหลังจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตประกาศไปได้ไม่ถึง10นาทีครับตำรวจกัมพูชาก็จับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้1แก๊งอย่างรวดเร็วและภายใน2วันตำรวจกัมพูชาจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้แล้วกว่า10แห่งโดยทั้งหมดนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงพนมเปญและพื้นที่รอบปริมณฑลของกัมพูชาในบริเวณจังหวัดกันดารนะฮะซึ่งในระหว่างการจับกุมนะครับทางเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาเองก็ได้จับกุมและไล่ออกพนักงานอัยการ1คนครับที่มีข้อกล่าวหาว่าพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนว่าตอนนี้รัฐบาลของกัมพูชาเดินหน้าปราบปรามอย่างหนักนะครับตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแต่ทั้งหมดทั้งมวลหลายๆสื่อเชื่อว่าการที่ฮุนมาเน็ตออกมาทำแบบนี้เป็นเพียงแค่ผักชีโรยหน้าเพื่อแก้ข้อกล่าวหาว่าตัวเองคือนครหลวงแห่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากที่ตำรวจไทยได้ประสานงานกับตำรวจสากลเพื่อให้เข้าจับกลุ่มและจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้โดยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางการของกัมพูชาเนี่ยได้จับกลุ่มแล้วก็ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้มากกว่า10รายโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้จะตั้งอยู่ที่จังหวัดพระศรีหนุนะฮะกำปงสปือกระแจะโพสัตบันเตียเมียนเจยพนมเปญและข่าวเหล่านี้ก็ถูกติดตามทางโซเชียลอย่างหนักว่าการรณรงค์ปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ของฮุนมาเน็ตนั้นรัฐบาลกัมพูชาได้มุ่งมั่นแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังหรือไม่เขาทำเพื่อต้องการให้ประชาชนปลอดภัยหรือเขาทำเพื่อที่จะแสดงให้ชาวโลกได้เห็นว่าตระกูลฮุนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้นะครับโดยในหวังเหวินปินนะฮะเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชานี้ได้ออกมาแสดงความยกย่องผู้นำของกัมพูชามากๆเลยนะครับว่าได้ตั้งใจปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังและกัมพูชาเนี่ยกำลังเข้มงวดมากๆในเรื่องการปราบปรามแก๊งออนไลน์นี้โดยใน2วันนะครับกัมพูชานี่ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปกว่า20แห่งครับในเขต7จังหวัดของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นกันดารสีหนุวิวกำปงสปือบันเตรียเมียนเจยกระแจะโพสัตรวมถึงกรุงพนมเปญเองโดยในการจับกุมครั้งนี้เนี่ยได้รวบเอาชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไทยอินโดไต้หวันจีนเกาหลีบังกลาเทศเมียนมาโดยหลังจากการปราบปรามนะครับผู้กระทำความผิดทั้งหมดได้ถูกส่งตัวให้ศาลในกรุงพนมเปญดำเนินคดีโดยผู้กระทำความผิดจำนวน11คนมีหลักฐานชัดเจนว่าทำเกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์ในขณะเดียวกันคณะกรรมการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ของกัมพูชาได้ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาร่วมมือกับแก๊งเหล่านี้และยังมีชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ด้วย โดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับนักวิเคราะห์ชาวกัมพูชาเนี่ยเขาชี้ว่าจีนคือต้นตอของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เพราะพวกเขาหลบหนีออกจากประเทศของตัวเองมายิงแอบอาศัยอยู่ในกัมพูชาและแก๊งอาชญากรทางออนไลน์เหล่านี้ยังมีเครือข่ายอยู่ในหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศใดก็ตามที่มีกฎหมายอ่อนแอและเต็มเปี่ยมไปด้วยการทุจริตขาดหลักมนุษยธรรมและเป็นประเทศที่ยากจนกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะร่วมในแก๊งอาชญากรรมได้ง่ายและเป็นที่น่าสังเกตว่าการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากที่นายกฮุนมาเนตสั่งการก็มีการจับกลุ่มแก๊งเหล่านี้ได้เป็นจำนวนมากทั้งที่ผู้นำกัมพูชาปฏิเสธตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาว่ากัมพูชาไม่ใช่นครหลวงแห่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่อย่างใดแต่ที่น่าแปลกใจก็คือมีการจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากมายแต่ไม่มีการจับที่ปอยเปตเลยแม้แต่คดีเดียวนะฮะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงชาวไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามแนวเขตจังหวัดที่ติดกับชายแดนไทยนะครับและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกกล่าวขานอย่างมากก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไปอยู่ที่ตึกของนายโก๊กอานครับและนายก๊กอานเองก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ทางเจ้าหน้าที่ของกัมพูชายังไม่มีการจับกลุ่มบุคคลที่อยู่ในตึกของนายก๊กอานแต่อย่างใดนะฮะหลังจากที่สื่อของกัมพูชาครับได้รายงานเรื่องนี้ออกไปนะครับชาวกัมพูชาต่างก็พากันมาแสดงความคิดเห็นกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้กันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าจับได้แต่พวกลิ่วล้อละเนาะพวกบอสใหญ่นะมันหนีไปเมืองไทยหมดแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดีฉันสนับสนุนยังไงก็ขอให้ทำให้เต็มที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะหยุดขบวนการเหล่านี้อย่างสมบูรณ์เพราะพวกมันฝังตัวอยู่ในกัมพูชามันนานแล้วการทำงานหาเงินแบบนี้มันง่ายง่ายไม่มีทุนไม่มีอะไรก็ไม่ยากเลยแค่โทรหลอกก็ได้ตังค์แล้วและที่สำคัญมันไม่เหนื่อยด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันสนับสนุนให้จัดการไอ้พวกตัวใหญ่ด้วยนะไอ้พวกที่ทุจริตและทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่ใช่จับแต่พวกพนักงานที่นั่งโทรหลอกเอาเงินประชาชนไปวันๆแบบเนี้ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้มันทำผิดกฎหมายและบางคนก็ไปแอบอยู่ในตึกที่มีคาสิโนอยู่ด้วยซึ่งทางการของเรายังไม่ได้จับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าลองคิดดูขนาด2วันยังจับได้เท่านี้ถ้า1ปีจะจับได้เท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทำไมไม่เห็นจับพวกเจ้านายได้สักทีเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันก็แค่การแสดงละครลิงตบตาเท่านั้นแหละไอ้พวกหลอกลวงเนี่ยใครๆก็รู้ว่ามันถูกชักใยโดยผู้นำเผด็จการและพรรคพวกของพวกมันเองก็ไม่เคยโดนจับโดนจับแต่พวกที่ไม่ใช่พวกตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถอนรากถอนโคนให้หมดเลยนะไอ้พวกนี้มันมีอยู่เต็มประเทศไปหมดและทำให้ต่างชาติมองเราไม่ดี คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไปดูตามคาสิโนสิรับประกันการันตีได้เลยว่ามีทุกที่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตายแล้ว2 วันจับได้ตั้ง20ที่มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะเจ้านายลองนึกดูซิว่ามันจะมีเยอะแค่ไหนคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเกมเปิดหน้าออกที่สาธารณะแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่รับรู้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันเสียดายจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของฉันเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามาจับที่พัตบองสิมันมีเยอะมากเลยบางทีคนที่ทำงานอยู่ที่นี่อาจจะเป็นพวกนักการเมืองก็ได้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ายังไงก็ขอให้จับพวกนี้ให้หมดนะแถวบ้านฉันก็มี คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า <laughs> รัฐบาลกูเพิ่งนึกออกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าสงสัยงานนี้ต้องมีคนเป็นไวรัสตับแง่แง่ไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกันนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันพูดมาตั้งนานแล้วแต่รัฐบาลของเราไม่ยอมรับแล้วก็ปฏิเสธสุดท้ายก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าบนถนนในกรุงพนมเปญมีชาวจีนเป็นจำนวนมากออกมาเปิดร้านกันมีหลายคนที่เดินลงมากินข้าวชิวๆแล้วก็กลับไปทำงานฉันเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าต่างชาติพวกนี้ไม่ได้มาเที่ยวเขมรของเราแต่พวกเขามาทำงานเพื่อหาเงินและคนเหล่านี้ก็เป็นคนไม่ดีสุดท้ายเขาก็ดึงดูดเอาโจรเข้ามาในประเทศของเราอย่างมากมายและนี่แหละคือหน้าตาของประเทศของฉันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่สื่อจะออกมาชี้แจงว่าการทุจริตในออนไลน์ของกัมพูชาเป็นเพียงแค่ข่าวเท็จหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ามันเรื่องจริงทั้งนั้นแหละแต่คนที่ถูกจับคือพวกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจับที่บาเวตด้วยนะเจ้านายบาเวตก็มีเยอะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าช่วยมาจับที่กำปอดด้วยนะเจ้านายกำปอดก็มีเยอะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ามันผิดกฎหมายก็จับมันซะจะปล่อยไว้ทำไมหรือต้องการสนับสนุนพวกมันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเยอะมากเลยนะเนี่ยจับได้วันละ10ที่เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเมื่อเขาบอกว่าไม่มีทางประเทศเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางคอลเซ็นเตอร์แต่เขาจับได้วันละ10ที่เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับพวกถังแตกเลยเราโดนคนอื่นหัวเราะเยาะมานานแล้วว่าประเทศเราน่ะคือสวรรค์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ยังไงก็ขอบคุณนะที่จับคนพวกนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าในหมู่บ้านของฉันก็เต็มไปหมดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าคิดว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้มีในกัมพูชาจริงๆแล้วทำไมคนพวกนี้ถึงยังอยู่กันเต็มไปหมดและก็ยังอยู่ในจุดเดิมๆด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าที่สวายเรียงก็มีนะเจ้านายไม่เห็นมีใครมาจับเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ากล้าจับบอสไหมล่ะไอ้พวกบอสใหญ่ที่ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่เห็นมีใครไปจับเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าจับให้มันหมดเลยนะเจ้านายอย่าปล่อยให้มันสร้างความเดือดร้อนให้เราอีกหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช่พูดถูกแต่ฉันอยากให้จับพวกหัวหน้าบ้างนะไม่ใช่จับแต่พวกลูกน้องแบบนี้ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าทำได้แค่นี้เหรอแค่นี้คิดว่าดูดีแล้วเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามันมีมากมายเลยนะแก๊งพวกนี้ในกัมพูชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในพนมเปญหรือปริมณฑลคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าจับแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันโทรมาหลอกเอาเงินคนกัมพูชาของเราอีกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าการทำให้นานาชาติเห็นแบบนี้เขาจะได้รู้ว่าพวกเราไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับความผิดไง ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าที่ศรีหนุเรารู้กันดีว่ามีแก๊งจีนพวกนี้มากมายแต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ถึงเจ้าหน้าที่แน่ๆเพราะพวกเขาทำเป็นมองไม่เห็นคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ายังมีอีกมากมายในประเทศของเราฉันขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่ที่จัดการคนพวกนี้นะแต่ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่เรื่องชั่วคราวคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าโอ้ยังมีอีกเยอะเลยเต็มประเทศเราไปหมดนั่นแหละคนพวกเนี้ยฉ้อโกงไปเรื่อยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามันแสดงให้เห็นว่าสถานที่กระทำผิดหลายแห่งเป็นสถานที่กระทำผิดซ้ำซากโดนจับแล้วก็กลับมาเปิดอีกโดนจับแล้วก็กลับมาเปิดอีกสุดท้ายหลายคนก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับฮุนเซนมันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงถ้าไม่เกี่ยวพวกเขาจะกล้ามาเปิดในประเทศเราเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไอ้คนพวกนี้นี่มันแย่มากๆเลยวันๆไม่ทำมาหากินอะไรโทรหลอกเอาตังคนไปทั่วฉันหวังว่ารัฐบาลของเราจะจัดการพวกมันให้หายไปให้หมดสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันคือภัยความมั่นคงของประเทศหลายคนใช้หน้าบัญชีปลอมเพื่อมาหลอกประชาชนชาวกัมพูชาของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อไรจะจับตัวการใหญ่ได้สักทีจับได้แต่พวกลูกกระจอกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ารอยแตกมันเริ่มปริขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่รัฐบาลเราพูดมาเสมอว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสุดท้ายมันคือเรื่องจริง ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับและก็แน่นอนว่าหลายๆคนก็พาดพิงไปถึงผู้นำของประเทศของเขาเองนะฮะและที่สำคัญก็คือการจับเนี่ยไม่เคยจับได้ตัวใหญ่เลยครับจับได้แค่ลูกกระจอกคนที่โดนหลอกมาทำคอลเซ็นเตอร์คนที่สมัครใจมาทำงานเป็นลูกกระจอกคอยหาเงินให้กับตัวการใหญ่แต่ไม่รู้ว่าตัวการใหญ่คือใครฝั่งประเทศไทยรู้แต่ฝั่งประเทศกัมพูชาไม่รู้นะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ